สวัสดีค่ะ เย็นนี้เรามีเมนูมาแนะนำนะคะ เป็นลาบ ลาบหมูภาคกลางค่ะ เครื่องก็จะมีนะคะ ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม นำไปเผาหรือนำไปย่างไฟนะคะ แล้วก็จะมีตับ แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็หมูบดนะคะ แล้วก็นำเครื่องไปตำให้ละเอียดค่ะ แล้วเราก็นำหมูสามชั้นนะคะ ไปคลุกเคล้ากับน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วมันก็จะสุกขึ้นมานะคะ สุกขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้สุกมากก็เราก็นำไปคั่วในกระทะอีกทีนะคะ เพื่อให้มันสุกขึ้นนะคะ แล้วเราก็นำ
เฮ้ยได้ใส่ข้าวคั่วเดี๋ยว
เครื่องทั้งหมดมาคลุกเคล้ากันค่ะ นำเครื่องลาบแล้วก็หมูสับ
โอ้
ตับ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ มาคลุกเคล้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำปลามะนาว ผงชูรส ข้าวคั่ว
หรือว่าไม่พอเครื่องอะน้อย
ค่ะแล้วผักก็จะมีใบสะระแหน่ ต้นหอม ผักชีนะคะ แล้วก็คลุกเคล้ากัน แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และที่ลืมไม่ได้ก็คือพริกป่นนะคะ อย่าลืมค่ะ